พระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเมตตาบารมี
กล่าวถวายรายงาน พระเดชพระคุณพระธรรมวรนายกเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บัดนี้พระเดชพระคุณพระธรรมวรนายกเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา กำลังจะมอบ เครื่องอุปกรณ์ต่างๆเป็นประโยชน์แก่ ชาติ
อนุญาต
และ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ เฮ้ย นิดนะครับ
รายการต่างๆที่มอบในวันนี้นะครับมอบเสาธงพร้อม
แก้ม
แต่งงานให้โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยนะครับขอเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยรับมอบนะฮะ
ครับขอกล้องนะครับหนึ่งสอง
มอบห้องสมุดระบบ e library นะครับ สื่อสารการเรียนรู้การสอนระบบ สืบค้นข้อ
ครับลำดับต่อไปนะครับ เป็นการมอบ ลำดับต่อไปนะครับสร้างอาคารอเนกประสงค์เรือนเฟื่องฟ้าหนึ่งล้านบาท
คุณหนูมองกล้อง
โดยท่านผอ.ธนศักดิ์กระต่ายทองรับมอบนะครับห้องสมุดระบบ e-learning ครับ
ครับมองกล้องครับ
การประกวดวงโยธวาทิตและแข่งขัน โลกครั้งที่ สิบหก ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ
จับกล้องเออให้ตรงครับให้ตรงอาจารย์ขอบคุณครับ มองกล้องนะครับหนึ่งสอง เอาปากไปนิ้วอ่ะ ครับ อะไรลอยไปเห็นได้ ไม่ตรงครับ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 อีกขึ้นอีกนิดครับไม่ได้ฮะ ท่านท่านขึ้นอะไรครับ
นะครับผู้รับมอบโดยท่านผอ.บุญสมจำปาโพและคณะนะครับ มอบเครื่องเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับพร้อมอุปกรณ์ ยี่สิบห้า ชุด เก้าแสนสองหมื่น ลำดับต่อไปนะขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการเขตและคณะนะครับ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครราชสีมาปัจจุบันนะครับอยู่นะครับบริเวณที่ว่าการอำเภอสีคิ้วแออัดนะครับหน่วยงาน ปฏิบัติราชการนะครับ เราได้สถานที่แห่งใหม่บริเวณวิทยาลัย
ครับมองกล้องเลยนะครับหนึ่งสอง ขอบคุณครับ
การของวิทยาจารโลกนะครับมูลค่าหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ ผู้รับมอบท่านผู้อำนวยการทองนะครับพร้อมกับคณะครูและท่านนายก สมาคมผู้ปกครองคุณวิเชียรบุญนาคนะครับ พร้อมคณะรับมอบ
มองกล้องนะครับพี่เอกครับ อ๋อมองกล้องเลยครับ ครับเชิญนั่งทั้งหมดเลยนะครับครับขอบคุณนะครับ ครับพร้อมครับ สูงไหมครับต่ำหน่อยครับต่ำหน่อยครับ ต่ำอีกหน่อยครับ
ครับ ปรับปรุงอาคารดนตรีนาฏศิลป์นะครับสามแสนห้าหมื่นบาทปรับปรุงความเป็นไปในโรงเรียนอีกหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับโดยคณะครูจากโรงเรียนบ้านหนองปึก
ต่ำอีกหน่อยครับต่ำอีกหน่อยครับขอบคุณครับ ต่ำอีกครับต่ำอีกครับบังหน้าคุณเดินถูกต้องครับขอบคุณครับ ครับ
เครื่องคอมพิวเตอร์จำนวนสองเครื่องนะครับมูลค่า สามหมื่น บาทให้กับโรงเรียนบ้านคำชนวน
ครับขอบคุณครับ
ในราคา สองหมื่นแปดพัน ให้กับโรงเรียนบ้านหนองสลักใดนะครับรับมอบโดยท่านผู้อำนวยการณัฐพงษ์ทองสูงเนินและคณะ
คุณแดนครับคุณแดนครับ ขอบคุณครับ ไปเลยนะครับ
มอบเงินสนับสนุนวงโยธวาทิตโรงเรียนสตรีวัดระฆังนะครับไปประกวดการแข่งขันดนตรีโลกครั้งที่สิบหกณประเทศ
ต่ำหน่อยครับต่ำหน่อยนะครับต่ำหน่อยครับ ขอบคุณครับ ครับต่ำหน่อยครับ
ซ้ายมือของหลวงปู่โตนะครับวันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าท่านจะได้ถุงยังชีพพร้อมอุปกรณ์นะครับแล้วก็มีซองด้วยนะครับท่านผู้สูงอายุครับเป็นมูลค่า
คุณแดงครับพี่เอกครับพี่เอกครับ
สองแสนแปดหมื่นบาทครับ
พี่เอกครับคุณแดงครับ
ในการมอบวันนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
พระพุทธศาสนา จากรัฐสภาและสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ณ โรงแรมมิราเคิลส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นเกียรติคุณยิ่งแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าสถิตภักดิ์ศรีแพง อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นผู้อ่านประ
สี่แสนวัดระฆังมา ที่ตั้งมาครับ วัดระฆัง แล้วก็ประกวดดนตรีโลก อ่ะเดี๋ยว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  ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว ผอ.โรงเรียนสตรีวัดระฆังนะครับที่รับมอบ ค่าเครื่องบินไปประกวดดนตรีโลกนะครับ เอาหลวงพ่อ ตรงนี้หนึ่ง
หน้านี้ครับ
นางสาวดวงเดือน จิไทยสงฆ์ สมควรได้รับเหรียญกาชาดสมาคมชั้นหนึ่ง สภากาชาดไทย จึงให้เหรียญกาชาดสมาคมชั้นที่หนึ่ง ไว้เป็นให้ไว้ณวันที่สามมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ประกาศเกียรติคุณ คณะกรรมาธิการการศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรม สภาผู้แทนราษฎร ขอมอบโล่พุทธคุณ คุณูปการ กาญจนเกียรติคุณแก่ นายกรีพงษ์เอี่ยมเสวต นับได้ว่า นายกรีพงษ์เอี่ยมเสวต เป็นผู้มีบทบาทโดดเด่น ในการนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา มาประพฤติปฏิบัติ เผยแผ่หลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา ด้วยความวิริยะอุตสาหะ และอุทิศชีวิตต่อพระพุทธศาสนาเป็นอเนกประการ ควรแก่การยกย่องเชิดชูเกียรติคุณ ซึ่งเป็นการบำเพ็ญคุณประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา ทำให้เกิดผลเป็นอเนกประการต่อสังคมและประเทศชาติ จึงมอบโล่กาญจนเกียรติคุณ เพื่อประกาศให้ปรากฏไพศาลเป็นแบบอย่างที่ดี ของพระพุทธบริษัทตราสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สมเด็จพระพุทธาจารย์ ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช ประธานกรรมการมหาเถรสมาคม นายชัยชิดชอบ ประธานสภาผู้แทนราษฎร ประธานรัฐสภา ผู้แทนราษฎร ขอมอบโล่พุทธคุณคุณูปการ รัช ตเกียรติคุณแก่ พันโทชรินทร์ คุณทประดิษฐ์ นับได้ว่าพันโทและประเทศชาติจึงมอบโล่รัชตเกียรติคุณ เพื่อประกาศให้ปรากฏไพศาล เป็นแบบอย่างที่ดีของพุทธบริษัทแก่อนุชนและเป็นเกียรติประวัติสืบไปให้ไว้ณวันที่ ยี่สิบสอง เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สมเด็จพระ สมเด็จพระพุทธาจารย์ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง